คำแนะนำก่อนเปิดกล่องกรุณาตรวจเช็คสินค้า โดยถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เปิดกล่อง ณวันรับสินค้าด้วยนะครับ อีฟจะพามาแกะกล่อง ซิงค์ล้างจานสแตนเลสรุ่น ELITE แปดศูนย์ศูนย์ทับสี่เก้าศูนย์ ซิงค์ล้างจาน หนึ่ง หลุม สีเทาไทเทเนียม สะดือและหลุมล้างจาน ถูกออกแบบให้มีคุณลักษณะพิเศษ ช่วยควบคุมการไหลของน้ำ และปิดบังสิ่งสกปรก ให้ซิงค์ล้างจานสะอาดน่ามองอยู่เสมอ มาแกะกล่องกันดูครับว่าภายในกล่องให้อุปกรณ์อะไรมาบ้าง หนึ่ง คู่มือการใช้งานและการรับประกันสินค้า สอง ก๊อกน้ำรุ่น ANGULAR สาม ชุดกิ๊บล็อกสำหรับการติดตั้ง สี่ Glass Rinser สีดำ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับล้างแก้วหรือขวดน้ำ ห้า ขวดกดน้ำยาล้างจาน หก เขียงไม้ เจ็ด ชุดสะดือตะกร้า ขนาด สามจุดห้า นิ้ว จำนวน หนึ่ง ชุด แปด ชุดท่อน้ำทิ้งดักกลิ่น หนึ่ง ทาง จำนวน หนึ่ง ชุด เก้า ฝาปิดสะดือ สิบ ภาชนะสำหรับแช่ผักผลไม้ สิบเอ็ด ซิงค์ ELITE แปดศูนย์ศูนย์ทับสี่เก้าศูนย์ อีฟรับประกันสินค้าเป็นระยะเวลา สอง ปีแบบ On-Site Service และจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี วี อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วารันตี หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลย